สวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านนะครับ อาครับเมื่อนี้ครับเข้ามากันแบบด่วนๆครับที่วัดปูหาเก้าซีนะครับ ปูโทบอกว่า เลขประมูลได้มาแล้วนะครับ เอาได้เร็วเข้ากลับมาเอาเร็วนะครับ ฝากตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันนะครับเอาเข้ามาเบิ่งมาชมครับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ เอาครับเข้ามาติดตามตัวเลขแนวทางครับประมูลครับหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขประมูลสายปูหาเก้าซีนะครับสิได้ตัวใดฝากตอน เอฟ ซี กันนะครับ งวดที่ผ่านมาครับห้ามาเต็มเต็มกับมาอีหลีนะครับงวดนี้ เขามาล่อลุ้นกันว่าสิได้ตัวใดฝากตอน เอฟ ซี กันนะครับ อ่าเขามาเบิ่งมาชมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อครับ อ่าครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับมากราบนมัสการปูหาเก้าซีพร้อมๆกันครับ
กราบนมัสการค่ะปู่
กราบนมัสการครับปู
เอาเจริญพร
ค่ะ
อ่าครับปู
ไอเอฟ ซีบ่ได้มาเอาคลิปหยังเลยมื้อนี้นะคะ มาเอาเลขประมูลบนค่ะงวดที่แล้วเนาะเลขประมูลบนมาห้านะคะ
ครับ
ออกเก้าห้า นะคะ ปูบอกว่ามาแล้วค่ะนะคะฝ่าวเดินทางมาติดตามให้ เอฟ ซี เลย
ครับ
มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วตั้งแต่เลขออกเนาะปู
เจ้าอีกบ่
ตั้งแต่เลขออก
ได้
เวลาสามทุ่มมาสั่นปูว่านะคะได้มา
ได้ได้เร็วปล่อยเร็วเนาะปู
โทรไปหาหลานนั่นน่ะว่าเลขบ่เข้าก็เลยว่าสิบ่ให้เขา เขาเลยว่าอั่น บ่เข้าก็เอานั่นนะเขาเลยว่าเลขประมูลมาแล้วหลวงลุงว่าซั่น
ค่ะ เออเลขประมูลมาแล้วเนาะปูเนาะ
ก็เลยนั่น แต่เลขวิ่งสามตัวเขามันมันผิด บัดผู้สิเพิ่มมันเป็น สี่ตัว
เลขติดนี่บ่ปู
เลขติดนี่ล่ะที่เพิ่มมันที่มันเป็นสี่ตัว ว่ามันมันมีหามาเฮ็ดถูกนะคือว่าก่อนมันมันมันขาดตัวมันขาดศูนย์จังซี้นะ ผู้ใดสิเพิ่มมันเป็นสี่ตัว
งวดเมื่อกี้มันเข้าอยู่แต่ว่างวดงวดงวดสิบหกกุมภานี่ผิด
มันผิดนี่มันมันมันสองสามสี่นี่เออ
หนึ่งกุมภาถูก
มันสิหลุดแต้มนะ
อ๋อ
บัดผู้สิเพิ่มมันเป็นสี่ตัวมันสิจับเลขกันที่พูนให้เลย
ค่ะ
มันเป็นหลักสิบ
ค่ะเอามื้อนี้ก็มาเอาเลขประมูล เพราะว่ามาตั้งแต่วันที่สิบหกนะคะ ตอนเวลาสามทุ่มนะคะมื้อนี้คือทายถ้ำกันวันที่สิบเจ็ดเนาะ อ่าสิบเจ็ดตอนนี้นะคะ
มันเสียเลขติดบัดผู้สิเพิ่มมันสี่ตัวสามตัวมัน มันหลุด บาดคือสิเพิ่มให้บาดนี้ เพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
ทำบาดมัน
การพลาดบ่ปู
กันพลาด
เอฟ ซี อย่าว่าหลายตู่เด้อค่ะ เลขสี่ตู่นะคะ
สี่ตัวมันมีเลขตัวจับใส่ให้อยู่นะ
ค่ะ
มันสิมีเลขตัวนึงอยู่
เอาอากาศก็ร้อนร้อนค่ะ เอฟ ซี
เลขประมูล
มาเร็วปล่อยเร็วเด้อค่ะบ่มีกักค่ะฝ่าวปล่อยเลย มาตั้งแต่
เลขประมูล เก้า
เก้าเม็ดเดียว
ไปได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย
ร้อยสิบหน่วย
แต่ว่าต่างแต่ปู่เอามานะคะ อยู่แค่หลักสิบกับหลักหน่วยยังบ่ทันได้ไปหลักร้อยจักเทื่อเด้อ
แค่หลักสิบหน่วย เลขติดผู้สิเพิ่มมาอีกมันเป็นสี่ตัว
ครับ
ค่ะอ๋ออันนี้ปู่สิจับใส่เลขประมูลให้เพิ่นเลยแม่นบ่คะ
อืม ตัดมันโลด
ค่ะ
แต่สิตัดออกตัวหนึ่งเพราะมันออกแล้ว
อืม
ติดบน อ่าเลขติดปูสิจับใส่เลขประมูลนะครับ เอฟ ซี เก้าไปหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยได้
ห้าสิบ่เอาใส่นั่นนะ
โอ้เพราะว่าเก้าหาออกแล้ว
เอาแรกออกแล้ว
โอ้เก่าคือมาดีแท้น้อปีนี้
ปีหกเจ็ด
สามเก้า
เก่าแล่นสามงวดติดแล้วเด้อค่ะในปีหกเจ็ด
ครับสามงวดติด
สี่เก้าจับแต่เลขติดปูนี่แหละไปสามคู่
เป็นสามคู่บน
สามคู่
ค่ะปู่
เพราะผู้เพิ่มเลขติดบนให้อีกมันเป็นสี่ตัวไว้มันหลุด
เพราะว่าช่วงนี้มันมันหลุดงวดเขางวดหลุดอยู่เนาะปู่เนาะ
มันหลุด มันเลยมันเลยนั่น
สูตรมันอยากแปรค่ะมาในปีหกเจ็ด
มันแปร มันบ่แน่ผู้ที่เพิ่มเลขขึ้นอีกเป็นตัวหนึ่ง
นะคะ ค่ะ
เพิ่มขึ้นมาขึ้นอีก
ไอ เอฟ ซี แอดมินจะต้องเว้าอยู่ตลอดเวลาด้วยค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆวัดนี่นะคะ
ผู้จะเน้นให้
เพิ่นมีหมอลำมาลำนะคะ เพื่อบ่ให้เสียงเพลงเข้านะคะ
เน้นให้เราเด้อ
เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์เพิ่นเนาะก็เลยต้องเว้าอ่าอยู่ตลอดเวลานะคะบ่ให้ได้ยินเสียงเพลงเด้อค่ะ
ครับ ครับ
อ่าอย่าว่าแอดมินเว้าดูตอนนี้สิสับเปลี่ยนกันเว้าระหว่างปู่กับฉบาแล้วก็คุณพ่อวิไลเอานะคะเนาะ
ครับ เพราะว่ามี
ผู้สิเน้นให้สามคู่
ค่ะ
หมอลำซิ่งครับ อยู่ตลาดนัดนะครับ เสียงดังแห้งนะครับ
มีสองคู่มันก็บอกดอกหาเก้าก็หาจะบอกอีกดอกแต่นี่ก็สิซ้ำตัดทิ่มมันละ
ครับปู่
เลขติดตัวนี้สิจับตัวนี้
อ่า
จับเป็นสองคู่
ได้แล้วนะครับ มาเร็วปล่อยเร็วเนาะปู่
ตรงตรง
ตรงตรง
ปู่ว่าเก่าสิมาหลักหน่วยแม่นบ่ค่ะ
พอสูตรของตัวนี้ของผู้เป็นหลักสิบเด้แต่ว่าอันก็กลับไว้แน่ก็ดีกันนะแต่ว่าผู้เอาตามสูตรของผู้น่ะนะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
เพราะว่ากลับมันก็บ่น่าเกลียดผู้ว่ามันบ่หลาย
บ่หลายเนาะนี่มีเท่านี้ ก็สิว่ากลับด้วยก็บ่อยากว่าแต่ว่ากลับบ่โลดน่ะนะ
ค่ะ
มันบ่หลายคู่เนาะปู่
เอา
แล้วแล้วบ่ปู่
ย่อยคนฟังเพิ่นว่าคือมาไวแท้เลข
ครับ
เมื่อคืนนี่ประมาณสามทุ่มนี่ล่ะหลานเลิกงานก็เลยโทรไปบอกเขาว่าเลขกันลงลงสุมาให้อีกก็เด้อมันบ่เข้า
ครับ
มันพลาดเขาก็เลยว่าอั่นพลาดก็อย่ามันแล้วว่าซั่นมันก็มีพลาดแหน่นั่นล่ะ
เอาเอาเอาคือเก่า
เอามาโลด
ครับ
เขาเลยว่าเลขประมูลได้แล้วเด้ว่าซั่นเอาพี่ได้ไว้แท้ว่าแต่เลขเขาเจ้าก็สิเฮ็ด
อ่าครับมาเบิ่งนะครับเลขประมูลได้มาแล้วแล้วก็ปูก็จับใส่เลขติดปูเลยนะครับ
ว่าเลขประมูลน่ะ เก้างวดมันผิดงวดเดียว
ค่ะ
แม่นครับเก้างวดติดแล้วนะครับ เอฟ ซี แต่ว่าหลุด แค่งวดเดียว
งวดใดมันก็มาห้า
นะครับสำหรับเลขประมูลแมน
งวดนี้มาเก้า
ครับ
นี่งวดงวดที่ผ่านมานะคะเข่าหานะคะเลขประมูล
อืม มันมาห้า
เป็นประมูลบนอย่างเดียวนะคะ
เลขบนอย่างเดียวบ่ได้เกี่ยวกับล่าง
ค่ะ รอบนี้คือประมูลได้เก่านะคะเอฟ
เลขเก้า
ซี เนาะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกลับหัว
อ่า กับหัวให้เอฟ
เก้า
ซี คุณ
อ่ะ
เม็ดเดียว
พ่อคุณแม่แคปหน้าจอนะครับ
ค่ะ เก้าเม็ดเดียววงกลมให้แน่ปู
นี่มีเท่านี้ล่ะ
วงกลมเก่านี่ค่ะ นะคะอันนี้เป็นเลขประมูลซ้ายวิ่งซ้ายหลุดจวดเลยเนาะปู
วิ่งเลย ตรวจเอาเลยทราบมันบ่ได้ดังมา
ค่ะ ค่ะให้หาซื้อก่อนดัง
ครับอ่า
เขียนในลงวันที่ไว้ในวันที่
ครับ
ลงวันที่ว่าลงมือนี่บ่ปู
เออลงวันที่สิบเจ็ดจังซี้นะ
โอ้เอาเอาจัดไปค่ะ
ครับ
อ่า ลงวันที่
อ่าสิปูว่าให้ลงวันที่ให้พร้อมนะครับ
สิบเจ็ด
คือปล่อยวันที่สิบเจ็ดนะครับเอฟ
อ่ากลุ่มห้าเนาะเดือนสอง
ซี
อืม
ครับ
อ่า
ถ้า
ปล่อย
อ่า
เลขกับเลขเขามาคือเฮาบัดสิว่าเฮาไปลักเลขกับผู้อื่นมา
ครับแมนปูว่า ญาติไปชนกับสำนักอื่น
<laughs> ย่านผู้อื่นว่ามาลักเลขอันลักเลขเข้าเจ้าไปปล่อยไว้สั่นปูว่าเข้าลงก่อนเด้อค่ะ เอฟ ซี
อันนี้บ่แม่นเลขอันใดดอกเลขหลานเขา
ครับ ครับอ่า
ค่ะ
ชัดเจนนะครับเอฟ
เขามาให้ นั่น
ซี
เขามาจับใส่เลขเจ้าของสามสี่ห้า
ปูว่าให้กลับน้ำเนาะปูแม่นบ่เพราะว่ามันบ่หลายคู่เนาะปู
ตาม ครับบ่โลดแต่ว่าตามสูตรของผมมันเป็นหลักสิบมันยืมมาได้สามสี่ห้า
ครับ ครับก็สิมีสามเก้าสี่เก้าหกเก้าแต่ว่าปูเด่นสองคู่ก็คือสามเก้ากับหกเก้านะครับเอฟ
นั่นล่ะ
ซี ตรงตรงๆไม่ต้องกลับ
อันนี้ปูเอาเอาเลขประมูลมาจับใส่เลขติดปูเด้อค่ะ
แต่ว่าใครอยากกลับก็กลับนำ
เด้อจับคู่ออกมาให้เป็นแบบนี้นะคะ
งวดก่อนมันเป็นสองสามสี่นั่นบ่ล่ะมีสามตัวมันบ่ถึงห้ามันเลยมันเลยบ่ถือ
ครับ
อืม
บัดผู้ได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งให้
ครับ
ค่ะ
มันนั่นคันมันมาแบบเก่ามันสิมาเป็นเก้าหกนี่
ครับ
เก้าหกเลยบน
อืม ส่วนเลขตัวกลางมันสิบ่ใครมาตัวจังซี้นะท้ายก็มีสามตัวคันมาสิมานี่ตัวนี้นะ
อืม
ครับปูเอาให้
ค่ะ
เอฟ ซี เข้าใจ คือเลขประมูลมาเก้าแต่ว่าคือได้จับคู่เพราะว่าปูเอาเลขติดบนปูนี่สามสี่ห้าหกนะครับ จับคู่ให้ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี เข้าใจง่ายๆเด้อครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับเอ่อเอาเอาเลขติดจับคู่ให้
เอาเลขติด งวดก่อนมันหลุด เอาไว้เปรียบเทียบมันเบิ่งนี่
นะครับ
อ่ะ เปรียบเทียบด้วยค่ะ งวดเก่างวดใหม่
งวดงวดนั้นมันหลุดมันเป็นเลขติดสองสามสี่มันเลยจับผิดนี่มันมันบ่ถึง
ครับ คือเลขติดเฮามันหลุด
ค่ะ
เอาง่ายๆเนาะปู
เออมันหลุด
ครับ แต่ว่างวดนี้ปูมั่นใจว่าเลขติดมันจังได้กับมาสามสี่ห้าหกนี่
ก็เลย ก็เลยจับให้มัน
พี่ค่ะ ประเด็นหลักคือที่
อืม
<laughs> ที่มันก็อยากพลาดแน่เพราะว่าหลักหน่วยเฮามันมีหากับเก่าพี่
มันมาลง มันลงที่
มันมักมันบ่ได้อยู่หลักสิบตัวหนึ่งเนาะมันก็เลยประเด็นมันก็เลยผิดพลาดงวดวงหนึ่ง
มันผิดมันเลยผิด เพราะมันบ่มีในหลักตัวของอันเลขตัวนี้นะ
ค่ะ
ครับ
ในหลักสิบมันบ่มีเลขเก่าเนาะปู่
มันผิด นี่ล่ะมันมีเลขเก้า
อ่าครับผม
มันก็เลยพลาด
ครับ
ชัดเจนนะครับ
แต่ว่าคันมันมีห้าอยู่มันก็สิเหลือสี่คู่ก็ผู้จับเอาสิได้คือเก่ามันสิเป็นห้าเก้าอีกตัวหนึ่งอะนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเก้างวดเนาะปูมันหลุดแค่งวดเดียวบ่น่าเกลียดเด้อปู
บ่บ่น่าเกลียดดอกมันก็
ครับบ่น่าเกลียดนะครับ เอฟ ซี เก้างวด หลุดแค่งวดเดียว
เน้นๆสองคู่นี่ล่ะ
สามเก้ากับหกเก้า
สามเก้ากับหกเก้า
อาสามเก้าหกเก้า
เนาะปูเนาะ อ่าลงวันที่สิบเจ็ดแต่ว่าเลขมาตั้งแต่คืนวันที่สิบหกเวลาสามทุ่มนะคะ
อ่าขอแจ้งเอฟ
อ่าบอกง่ายๆสามทุ่มเฮาสิมาถ่ายคลิปมันก็มาบ่ได้นะคะ
ซีทราบ
เอฟ ซี เพราะว่า
เออมันเป็น
อ่ามันเป็นเวลากลางคืนนะคะ
ย่ามวิกาลนะครับ
อ่านะคะ
ผู้ว่ามาตั้งแต่สามทุ่มคืนวันที่สิบหกหลังรัฐบาลประกาศผลนะครับ
ได้บ่กี่ชั่วโมงมาเลยนะคะ
ครับก็เลยเฝ้าเข้ามาเอาฝากตอน เอฟ ซี ครับได้เร็วปล่อยเร็วนะครับบ่ว่าสิเป็นสำนักไหนนะครับ เอฟ ซี รอคอยติดตามกันเลย
ค่ะ ปล่อยแบบไม่มีกักนะคะเนาะ
ครับ
อ่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็กราบขอบคุญขอบคุณปูหลายๆนะคะ ที่เอาแนวทางมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะคะ
บ่หลายตัวดอกคันเลขเอาง่ายๆนะคันเลขอั่นสมมุติเขาตำมาถูกอีกก็เลขติดเราเพิ่มมาอีกแล้วสามตัวมันสิบ่ผิดสี่ตัวมันต้องเป็นอยู่นี่นะ
อ
บ่ต้องซื้อหลาย
อ๋อ
ื
ตัวพอแล้วนะ
ม
ค่ะให้ซื้อซ้ำนี้พ่อเนาะ
ครับปู่
ต้องซื้อส่ำนี้
ปูเนาะ
โอ้ก็ซ้ำสามคู่ล่ะ
ค่ะ
ส่ำสามคู่
ปู่แขนๆเลย
บ่ได้วงสี่เก้ามันบ่ค่อยออกอะนะ
ค่ะ
ครับ เอา
อ่าชัดเจนค่ะสาธุค่ะป
ครับ สาธุครับ
ู